ฟุตบอลเจ็ดคนนะครับซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงมากเลยทีเดียวในแวดวงฟุตบอลเดินสายณปัจจุบันซึ่งนะครับตลอดทั้งปีเนี่ยมีรายการทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์มากกว่าร้อยรายการเลยทีเดียวไล่เลียงตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนและหลักล้านแล้วสวัสดีครับพบเจอกันเหมือนเดิมครับทุกทุกอาทิตย์ในรายการแปะไปเรื่อยสำหรับอาทิตย์นี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหฟุตบอลเจ็ดคนตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงในประเทศไทยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากไหนนะครับเดี๋ยววันนี้แหละ อี พี นี้กัปตันจะมาพูดถึงความเป็นมาความเป็นไปนะว่าเฮ้ยฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยมันเริ่มมาจากจุดไหนก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับฟุตบอลเจ็ดคนในบ้านเราตอนนี้กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวโดยนะครับบอกได้ว่ามีการจัดการแข่งขันทั่วทุกจังหวัดตอนนี้ก็บอกว่าไปทั่วประเทศเลยไล่ตั้งแต่รุ่นยุวชนเยาวชนประชาชนทั่วไปตอนนี้เราบอกว่าบอลเจ็ดคนมันเป็นอะไรที่เข้าถึงง่ายเล่นง่ายนะครับการตัดสินตอนนี้ต้องบอกว่ายกระดับนะครับมี วี เอ อาร์ มีอะไรเข้ามานะครับดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับแล้วก็ทีมที่จัดส่งการแข่งขันเนี่ยณเวลานี้เหมือนอาชีพเลยนะครับนักฟุตบอลนักกีฬาเนี่ยมีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยงให้กินเหมือนอาชีพมีการเซ็นสัญญากันด้วยโอ้โหแวดวงฟุตบอลตอนนี้นะครับบอลเจ็ดคนเนี่ยได้รับความนิยมมากอย่างที่กัปตันเกริ่นไปก่อนก่อนเข้ารายการนะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงกันว่าเฮ้ยจุดกำเนิดฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยมันเริ่มมาจากไหนนะครับก็ต้องบอกว่าที่มาของการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยนะครับในประวัติเนี่ยยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ที่กัปตันไปหาข้อมูลมาเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เลยนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับมีอดีตครูประถมท่านหนึ่งคือชื่อนะครับอาจารย์พรชัยนทีประสิทธุพรนะนี่คือจุดกำเนิดฟุตบอลเจ็ดคนเลยก็ว่าได้นะครับที่โรงเรียนชุมชนบ้านเขาแก้วนะครับในอำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรแต่ถ้าใครมีข้อมูลที่ที่ที่มีมากกว่านี้สามารถคอมเมนต์มามาพูดคุยกันได้แต่ที่กัปตันคิดว่าตัวนี้แหละอาจารย์พรชัยเนี่ยน่าจะเป็นจุดกำเนิดฟุตบอลเจ็ดคนเริ่มแรกในประเทศไทยในสยามเราเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะนะครับซึ่งอาจารย์พรชัยเนี่ยได้ไปขอนะครับเรียกว่ากติกาฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยจากสำนักงานกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับสาขาจังหวัดพิษณุโลกเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าเพื่อนำมาปรับใช้ในโรงเรียนนะครับเนื่องจากพิจารณาสนามโรงเรียนมันมีขนาดน้อยไม่พอที่จะอ่าเรียกว่าจัดนะครับฟุตบอลสิบเอ็ดคนพร้อมได้รับเขาเรียกว่าพร้อมกับมาเปลี่ยนกฎกติกาในการตัดสินนะครับและวิธีการจัดการแข่งขันบางอย่างในกติกาฟุตบอลเจ็ดคนครับเฮ้ยเด็กๆชอบนะครับในการเล่นมันก็เจ็ดคนเนี่ยกำลังพอดีนะครับไม่ต้องไปดักล้ำหน้าไปต้องไปโอ้โหมีกรรมการมายกธงยกอะไรนะครับอ่าแล้วก็สามารถรวมตัวกันได้ง่ายนะครับเจ็ดคนเตะหกผู้รักษาประตูหนึ่งเนี่ยซึ่งมันก็หาเพื่อนๆเนี่ยมามาเตะได้ง่ายมันไม่เหมือนฟุตบอลสิบเอ็ดคนที่ต้องโอ้โหต้องรวมตัวกันมีสิบเอ็ด
Okay. Okay.
สิบสอง สิบสามคนเลย นะครับส่วนผู้ตัดสินเองก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะฮะใช้แค่คนดึงก็ได้สองคนก็ได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยสากลที่เขาใช้กันก็ผู้ตัดสินสองคนวิ่งข้างนะครับไม่มีการล้ำหน้าก็มีการตัดสินฟาวล์ธรรมดาแค่นั้นเองไม่ยุ่งยากนะครับในการตัดสินนะครับอ่ะนะครับในปีต่อมานะครับก็ต้องบอกว่าชมรมฟุตบอลพรานกระต่ายนี่แหละนะฮะจนเขาเรียกว่าทดลองนะครับในการแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนนะครับนี่คือการเริ่มต้นเริ่มแรกของฟุตบอลเจ็ดคนเลยนะนะครับในรูปแบบเทศกาลโดยนะครับอาจารย์พรชัยในการทดลองเชิญทีมฟุตบอลยี่สิบทีมในปีนั้นนะครับเข้ามาร่วมการแข่งขันไล่ตั้งแต่เด็กสิบปีสิบสองปีสิบหกปีนะครับและก็ประชาชนทั่วไปนะครับจนเกิดความสนใจในวงกว้างมากขึ้นเฮ้ย เรียกว่าให้ความสนใจนะครับมันจัดง่ายแล้วก็ตอนนี้ก็เรียกว่ากระจายไปทั่วทั้งประเทศเลยทีเดียวแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยมันโด่งดังมาจากไหนเราก็ต้องโอ้โหไม่ไม่นึกถึงเนี่ยไม่ได้ครับฟุตบอลเจ็ดสี แชมเปี้ยนชิพนะครับที่ทางช่องเจ็ดนะครับจัดขึ้นมานะครับเป็นรายการเนี่ยอยู่คู่วงการฟุตบอลเรียกว่าปั้นนักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ยโอ้โหมาประมาณยี่สิบปีแล้วมั้งในปีสองพันยี่สิบสามก็ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีทีมที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดทีมเลยนะเออนะครับเรียกว่าได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวซึ่งในเวทีนี้ได้สร้างทีมชาติไทยนะครับมาประดับเวทีฟุตบอลทีมชาติเยอะมากนะครับที่จำได้ก็คือทางด้านธีรศิลป์แดงดาเองธีรทรบุญมาทันปกเกล้าอนันต์กวินธรรมสัจจานันท์นะครับเกิกฤทธิ์ทวีการนะครับและก็อีกมากมายหลายคนเลยทีเดียวที่เกิดจากบอลเจ็ดสีนี่แหละนะครับถ้าเราจำได้นะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่ายี่สิบกว่าปีนะที่อยู่คู่กับวงการฟุตบอลมาเนี่ยทำให้ตอนนี้นะครับฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยแพร่กระจายไปทั่วทั้งประเทศเลยและที่สำคัญตอนนี้ก็ต้องบอกว่าฟุตบอลเจ็ด
Okay.
เจ็ดคนเนี่ยนะครับเนี่ยจะไปเจ็ดสีแล้วฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยยกระดับขึ้นขึ้นมากนะครับความเป็นมืออาชีพของสโมสรที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันก็ต้องบอกว่าเหมือนอาชีพเลยนะครับเซ็นสัญญาทำอะไรกันเหมือนอาชีพนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับตอนนี้รางวัลมันเยอะแต่ก่อนนี่หลักแสนถือว่าเยอะแล้วนะแต่ปัจจุบันเนี่ยทะลุขึ้นไปแตะหลักล้านแล้วนะครับตอนนี้มันแพร่วงกว้างไปเนื่องมันได้รับความนิยมอ่ะมันดูง่ายและก็เขาเรียกว่า นักเตะดาวดังเองก็ลงมาเดินสายเนี่ยเยอะมาก นี่แหละครับคือรายการฟุตบอลที่ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวและอย่าลืมครับนี่แหละรายการใหญ่กลางปีนี้นะครับมีใครโปรโมทโปรโมทให้ตัวเองเลยนะครับร่วมกับนะกัปตันแป๊ะร่วมกับทางด้าน เก้าสิบ นาทีของเรานี่แหละนะครับร่วมกันจัดฟุตบอลเงินล้านนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นล้านแรกใน ภาคอีสานเลยก็ว่าได้ที่แชมป์รับหนึ่งล้านบาทนะครับ เก้าสิบ นาที X กัปตันแป๊ะนะครับเงินล้านที่จังหวัดอุบลนะครับ หนึ่งถึงสอง มิถุนายนนะครับสามารถติดตามได้ทางเพจ เก้าสิบ นาทีหรือเพจกัปตันแป๊ะนะครับเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับในภาคอีสานและจังหวัดอุบลเลยนะครับกัปตันเองก็ร่วมกับทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็น
Okay.
พิตา Success Sport นะครับแล้วก็ บี จี Club ร่วมกันจัดนะครับโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับรวมไปถึงเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยก็ เก้าสิบ นาทีของเรานี่แหละเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับตอนนี้นะครับ ถ้าใครจะสมัครก็ต้องบอกว่าเสียดายด้วยนะฮะทีมเต็มตั้งแต่เปิดรับสมัครวันแรกนะครับหกสิบสี่ทีมนะครับชิงเงินล้านนะครับเปิดรับสมัครมาวันแรกเต็มเลยนะครับตอนนี้มีทีมสำรองมากกว่า สามสิบ ทีมนะครับอ่ะก็มารอลุ้นกันว่านะครับทัวร์นาเมนต์กลางปีนี้ซึ่งเป็นรายการใหญ่ที่สุดของกัปตันแป๊ะเองนะครับที่เคยจัดมาแต่ก่อนเคยจัดแค่หลักแสนตอนนี้เพิ่ม weight มาแล้วหนึ่งล้านบาทแรกของกัปตันร่วมกับช่อง เก้าสิบ นาทีนะครับทีมงาน เก้าสิบ นาทีของเรานี่แหละนะครับมาดูกันว่ากลางปีนี้ใครจะหยิบเงินล้านในรายการประวัติศาสตร์ที่จังหวัดอุบลราชธานีไปครองได้นะฮะติดตามเลย หนึ่งถึงสอง มิถุนายนนี้ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับนี่แหละครับคือความเป็นมา <laughs> ความเป็นมาเป็นไปนะครับในวงการฟุตบอลเจ็ดคนแบบกระชับเลยนะผมรวบมาให้แล้วนะว่าต้นกำเนิดมันกำเนิดมาจากไหนและทำไมมันถึงได้แพร่หลายกันออกไปนะครับเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าน่าจะเป็น อี พี หนึ่งที่นะครับแฟนๆนะครับที่ขอกันเข้ามานะนะครับแต่จริงๆแล้วผมอยากเล่ามากกว่านี้แหละนะครับมันจะยาว สามสี่ ชั่วโมงไม่พออย่างแน่นอนนะครับยังไงก็นะครับขอบคุณ เอฟ ซี กัปตันแป๊ะนะครับที่ติดตามรับชมรายการแป๊ะไปเรื่อย อี พี หน้าจะเป็น topic อะไรนะครับติดตามได้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับช่อง เก้าสิบ นาทีของพวกเรานะครับกดติดตามไว้เลยกด Subscribe นะครับพวกเรา ชาว เก้าสิบ นาทีจะนำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์สนุกเฮฮาข่าวสารมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็นะครับเรียกว่าครบวงจรเลยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับ อี พี หน้าอาทิตย์หน้า จะเป็น topic อะไรติดตามนะครับเดี๋ยวกัปตันจะนำมาเสนอให้นะฮะสำหรับอาทิตย์นี้ อี พี นี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้กัปตันขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ อ่ะย้ำอีกครั้งนะครับยังไงก็ฝาก เอฟ ซี กัปตันแป๊ะนะครับรวมไปถึงทางด้านแป๊ะไปเรื่อยนะครับเข้าไปกดติดตามให้หน่อยกด subscribe ให้หน่อยนะครับทางช่อง เก้าสิบ นาทีที่อยู่ลิงก์ด้านล่างเนี่ยนะครับ